เคยไหมเวลาคุยเรื่องละตินอเมริกา แล้วเพื่อนชอบนึกถึงแต่เม็กซิโก คือแบบเข้าใจนะว่าเม็กซิโกดังจริงอะไรจริง แต่ละตินอเมริกามันใหญ่กว่านั้นเยอะ นี่แหละครับ ความเข้าใจผิดที่ผมอยากมาแชร์กันวันนี้ หลายคนมักจะคิดว่าละตินอเมริกา เม็กซิโก เพราะเม็กซิโกเป็นประเทศที่คนไทยคุ้นเคยที่สุดมั้งครับ มีหนัง มีเพลง มีอาหารที่เรากินกันบ่อยๆ เลยทำให้ภาพของเม็กซิโกมันเด่นขึ้นมาในหัวเราไง แต่จริงๆ แล้วละตินอเมริกาเนี่ยครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก ตั้งแต่เม็กซิโกลงไปถึงอาร์เจนตินาเลยนะ มีตั้ง 20 ประเทศเลยนะ แต่ละประเทศก็มีวัฒนธรรม ภาษา อาหารการกินที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองทั้งนั้น ความจริงก็คือละตินอเมริกาคือภูมิภาคที่ประกอบด้วยหลายประเทศที่มีประวัติศาสตร์ร่วมกัน คือเคยเป็นอาณานิคมของชาติยุโรปที่ใช้ภาษาละติน อย่างสเปน โปรตุเกส หรือฝรั่งเศส ทำให้มีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน แต่ก็มีความแตกต่างกันในรายละเอียดปลีกย่อย อย่างบราซิลก็พูดภาษาโปรตุเกส อาร์เจนตินาก็มีวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลจากยุโรปมากเป็นพิเศษ ถ้าเรายังเข้าใจผิดว่าละตินอเมริกาเท่ากับเม็กซิโก เราก็จะพลาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคนี้ไง แถมยังอาจทำให้เรามองข้ามความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่สวยงามของละตินอเมริกาไปอีกด้วย น่าเสียดายออกใช่ไหม จำไว้เลยนะครับ ละตินอเมริกาไม่ได้มีแค่เม็กซิโก ยังมีอีกหลายประเทศที่น่าสนใจรอให้เราไปค้นพบ ผมว่าเราลองเปิดใจเรียนรู้เรื่องราวของประเทศอื่น ๆ ในละตินอเมริกาดูบ้าง แล้วเราจะรู้ว่าโลกมันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลย เข้าใจตรงกันนะ